ขั้นตอนการทำ Product Management การจัดการ Product ทีละรายการ Product Category วิธีสร้างประเภทของสินค้า กดเลือกเมนู Product Management กดเลือกเมนูย่อย Product Category กดปุ่ม Create Product Category เพื่อสร้างประเภทของสินค้า กรอกชื่อประเภทหมวดหมู่ของสินค้า เปลี่ยนสถานะเป็น Active กรอก Ranking หรือลำดับของหมวดหมู่สินค้า แล้วกดปุ่มยืนยันเพื่อทำการบันทึกข้อมูล จบหัวข้อ Product Category วิธีการสร้างประเภทหมวดหมู่ของสินค้าค่ะ ขั้นตอนการทำ Product การจัดการสินค้าทีละรายการ กดเลือกเมนู Product Management กดเลือกเมนูย่อย Product คลิกปุ่ม Create Product เพื่อสร้างสินค้า ใส่รายละเอียดของสินค้าให้ครบถ้วน ใส่รูปสินค้าโดยตั้งชื่อไฟล์รูปให้ตรงกับ Item Code ที่จะสร้างใน Inventory หน้าถัดไป กดเลือก Inventory คลิกปุ่ม Create Inventory ใส่รายละเอียดในช่องที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงให้ครบถ้วน กรอก Item Code ให้ตรงกับชื่อไฟล์รูปที่ใช้ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Add Inventory กลับไปที่หน้า Product เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง กดยืนยันการบันทึกข้อมูล จบขั้นตอนการสร้างสินค้าค่ะ Product Image ขั้นตอนการทำ Product Image การใส่รูปสินค้า ในขั้นตอนนี้ ทางร้านต้องจัดทำรูปสินค้าที่มีขนาดไม่เกิน 1 เมกะไบต์ กำหนดชื่อรูปของรูปภาพ ให้ตรงกับเลข Item Code ของแต่ละเมนู หลังจากนั้นเริ่มดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ กดเลือกเมนู Product Management กดเลือกเมนูย่อย Product Image ไปที่ช่อง Brand Name เพื่อกดเลือกแบรนด์ของร้านค้า กดเลือก Outlet หรือสาขาของร้านค้า ในกรณีที่มีหลายสาขา กดเลือก Select All จากนั้นลากรูปสินค้าที่จัดเตรียมไว้ลงในช่องเพื่ออัปโหลด เสร็จแล้วกด Submit เพื่อยืนยันการบันทึกข้อมูล จากนั้นกลับไปที่เมนูย่อย Product เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของรูปภาพในแต่ละเมนู เสร็จสิ้นขั้นตอน Product Image การใส่รูปสินค้าค่ะ Set Menu ขั้นตอนการใช้งาน Set Menu หรือเมนูที่มีสินค้ามากกว่า 1 ชิ้น มาอยู่ในเมนูเดียวกัน กดเลือกเมนู Product Management กดเลือกเมนูย่อย Set Menu กดเลือก Create Product Bundle เพื่อสร้างเซตเมนูใหม่ ใส่รายละเอียดของเซตเมนูให้ครบถ้วน และเปลี่ยนสถานะเป็น Active กดเลือก Category กดเลือก Outlet กดที่ช่อง Select Menu เพื่อเลือกสินค้าที่ต้องการขายร่วมกัน แล้วกดยืนยัน จากนั้นกด Save เพื่อยืนยันการบันทึกข้อมูล เสร็จสิ้นขั้นตอนการใช้งาน Set Menu Shelves การจัดการชั้นสินค้า ไปที่เมนู Product Management กดเลือกเมนูย่อย Shelves คลิกเครื่องหมายบวก แล้วเลือกเมนูสินค้าที่ต้องการวางบนชั้นสินค้า กดยืนยันการบันทึกข้อมูล หลังจากนั้นกดยืนยันการบันทึกข้อมูล จบขั้นตอนการจัดการ Shelves ค่ะ Topping Group ขั้นตอนการสร้างกลุ่มสิ่งที่ใช้แต่งหน้าอาหาร ไปที่เมนู Product Management กดเลือกเมนูย่อย Topping Groups แล้วคลิกปุ่ม Create Topping Groups ใส่ชื่อกลุ่มของ Topping จากนั้นกดยืนยันการบันทึกข้อมูล เสร็จสิ้นขั้นตอนการสร้าง Topping Groups ค่ะ Topping ขั้นตอนการสร้างสิ่งที่ใช้แต่งหน้าอาหาร ไปที่เมนู Product Management กดเลือกเมนูย่อย Topping แล้วคลิกที่ปุ่ม Create Topping ใส่ชื่อของ Topping เลือกกลุ่มให้ถูกต้อง ใส่รายละเอียดในช่องที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงให้ครบถ้วน แล้วเปลี่ยนสถานะเป็น Active จากนั้นกดยืนยันการบันทึกข้อมูล เสร็จสิ้นขั้นตอนการสร้างท็อปปิ้งค่ะ Ingredient Categories การสร้างกลุ่มของส่วนประกอบของสินค้า ไปที่เมนู Product Management กดเลือกเมนูย่อย Ingredient Categories คลิกปุ่ม Create Ingredient Categories เพื่อสร้างกลุ่มของส่วนประกอบของสินค้า ใส่รายละเอียดให้ครบถ้วน เปลี่ยนสถานะเป็น Active จากนั้นกดยืนยันการบันทึกข้อมูล เสร็จสิ้นขั้นตอนการสร้าง Ingredient Categories ค่ะ Ingredients การสร้างส่วนประกอบของสินค้า ไปที่เมนู Product Management กดเลือกเมนูย่อย Ingredient คลิกปุ่ม Create Ingredient เพื่อสร้างส่วนประกอบของสินค้า ใส่ชื่อของส่วนประกอบและเลือกกลุ่มของ Ingredient ให้ถูกต้อง ใส่รายละเอียดในช่องที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงให้ครบถ้วน แล้วเปลี่ยนสถานะเป็น Active จากนั้นกดยืนยันการบันทึกข้อมูล เสร็จสิ้นขั้นตอนการสร้าง Ingredient ค่ะ Units การสร้างหน่วยของสินค้า ไปที่เมนู Product Management กดเลือกเมนูย่อย Units คลิกปุ่ม Create Units เพื่อสร้างหน่วยของสินค้าใหม่ ใส่ชื่อของหน่วยสินค้าที่ต้องการสร้างขึ้นมาใหม่ จากนั้นกดยืนยันการบันทึกข้อมูล เสร็จสิ้นขั้นตอนการสร้าง Unit หรือหน่วยสินค้าค่ะ